สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อ กับช่องมาดามบูคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยฝนตกพี่น้อง ฝนตกปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง คันสิบ่ไปก็ได้รับปากเขาแล้ว โอ้ยเนาะ ชีวิตมาดามชีวิตมาดามในต่างแดนพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด พวกซุ่มที่ขอเงินก็ขอมาโลดบ่มีให้ดอก ลำบากสิตาย บางคนก็ขอบ่ได้ขออย่างเดียวขู่เอาอีกโอ้ย เบิ่งเอาโลดชีวิตมาดามเบิ่งเบิ่งเอา เอาคันลำบากขนาดไปยังบ่เลิกว่าซั่นเอา มันบ่แม่นเลิกผ้า ผัวก็บ่แม่นจับสลากได้ อยู่กันจนมีลูกมีเต้าอยู่กันจน ได้ฮักได้แพงกันอยู่กันจนหนีจากกันบ่ได้ ยังว่าคันลำบากปานนั้นก็คือบ่เลิกว่าซั่น เอ้า คันจับสลากได้เขาก็บ่แม่นหยังบ่ว่าหยังดอก อันนี้มันบ่แม่นว่าเออเขาจับสลากได้เนาะจ้ะเนาะมันเป็น บุพเพสันนิวาส เป็นคู่กันเป็น อันนี้กันตัวจังใด มาอยู่นำกันฮอดปานนี่ เฮ้ย อันนี้โรงเรียนข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> งาน <laughs> โอ้ย โอ้ย เด็กน้อยมันออกมาเล่นตากฝน เฮ้ย มันก็ค่อยเสียน ปั่นจักรยานไปนำจ่มไปนำละมื้อนี้ ศูนย์เว้ย ขอเงินก็บ่ได้ขออย่างเดียวเด้อพี่น้องขู่เอาอีก สิให้บ่ให้ว่าซั่น เอา ไปก็จะสิร้องเพลงอิหยัง อันเฮ็ดคลิปออกไปบอกว่าให้เบิ่งคลิปให้แหน่เบิ่งคลิปให้แหน่ก็บ่เคยเบิ่ง อันเงินน่ะอยากได้อยากได้ เนี่ยโรงเรียนข่อยพี่น้องข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ บัดนี้ข่อยเลิกแล้วเลิกเลิกอันแปดโมงเช้านะจ๊ะเนาะ ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จังใด บางคนภาษาบ่ได้ ก็อยากฮ้องไห้ ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายง่าย บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนไว้เข้าใจกันบ้าง โอ้ยข้อยสิหาบ้านเพิ่นถูกบ่น้อพี่น้องแมวเอ้ย ไปทางใดน้อ ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย โอ้ยข้อยหลงทางพี่น้อง ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จังใด โอ้ยข้อยหลงทาง Undskyld, må jeg spørge om noget? Hvor, hvor skal uh, Lille Vang? Lille Vang.
Lillevang?
Ah.
Ja, der skal du ned den anden ende. Når du kommer helt ned for enden af vejen, så skal du, så skal du til højre. Så ja, så det, det er de bygninger, eller de huse, der ligger helt derude. Det er Lillevang.
Ja, okay. Ja.
Så helt ned.
Det her lige ud i den vej, ikke? Nej, eller godt.
Ja, ja, du, nu, nu cykler du derhen, og så,
Det her han.
ja, du cykler helt ned i bunden
Okay. Ja, okay.
til den næste rundkørsel. Sådan en rundkørsel der, og så skal du til højre.
Aha, ja. Ja, okay.
Og så er det derude.
Ja, okay.
Godt.
Ja, tak. Tak, tak. โอ้ยข้อยหลงทางอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข้าแต่เบาเมามอย แม่นบ่เนาะ ไหนไหนโอเค มันว่าขอคอยขาวซอยผิดมันบอกว่าไหนไหนไหน <laughs> ทักทัก เดี๋ยวโอเค มันก็อัน มันก็เบิ่งข่อยอยู่เด้ เออมันก็เบิ่งข่อยอยู่ว่าอันข่อยเลี้ยวบ่เลี้ยวข่อยบ่เลี้ยวข่อยตรงไปบัดนี้ เฮ้ย แปลก อันนี้มันเป็นทางลัดพี่น้อง ข่อย มายามใดข่อยก็ลงยามนั้นดอก เฮ้ย ฝนก็ตก ตกแม่นซุมื้อ เฮ้ย อิหยังวะ บ่เข้าใจเจ้าของเออ ไปงานสายพี่น้องเอ้ย <laughs> ไหนไหนว่าซั่นอัน ข่อยเลี้ยวเข้าซอยนั่น <laughs> มันก็จอบเบิ่งข่อยว่าข่อยสิเลี้ยวบ่ข่อยเลี้ยวอีหลี ยามข่อยเลี้ยวมันก็บอกว่าไหนไหนไหน อันไหนไหนเนี่ยคือว่าบ่บ่เด้อ บ่บ่ว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่น จะตรงไปตรงไปตรงไปว่าลี่อุ้ย ลี่อุ้ยเนี่ยคือตรงไปตรงไป โอ้ย พวกนี้จากอากาศหนาวๆจนนั่น เออเจอแล้ว เจอถนนใหญ่เรียวเจอถนนใหญ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นี่เห็นแล้วเจอแล้วจำได้แล้วบัดนี้จำทางได้แล้ว โอ้ย เข้าอีกหมู่บ้านหนึ่ง มาอีกหมู่บ้านหนึ่ง เด็กหน่อยเตรียมออกละ เด็กหน่อยสิปั่นจักรยานออกแล้วพี่น้อง อยู่นี่เนี่ยโอ้ยเด็กหน่อย ทรหดอดทนจริงๆ ถึงเวลา ถึงเวลาได้เวลา เจ้าบ่เกี่ยวเด้อหิมะสิลง ฝนสิตก แดดสิออก เจ้าบ่เกี่ยวเด้อได้เวลาเด็กน้อยต้องออกเด้อ ออกย่างเฮ้ย ข่อยมาอยู่แรกๆข่อยเห็นเขาเฮ็ดกับลูกน่ะข่อยนั่งร้องไห้ตัว พอแต่ได้ปีสองปีเขาก็เฮ็ดใจได้ บ้านเฮามันบ่เคย โอ้ย มาอยู่บ้านเมืองนี่นะเขา ตอนแรกก็ว่าโอ้ย คิดว่าเขาอันทรมานเด็กน้อย อื้อ ขึ้นมออีกแล้วพี่น้อง อันนี้มันหน้าหนาวเนาะใบไม้มันก็โลนเบิด คันแม่นหน้าร้อนนี่พี่น้องบ่นี่นี่งามคักงามแน่งาม แบบว่าอัน ต้นไม้เพิ่นเป็น เป็นพุ่มเนาะ เป็นพุ่มเป็นโอ้ยงามคัก อันบริเวณบ้านนี้ ต้นไม้มันมีแต่กลางแล้วมัน บ่งาม นี่เบิ่งอัน บักแอปเปิล หล่นกากขี้ดินอยู่พี่น้อง หลายคักมีแต่บักแอปเปิลตัวน่ะหล่นกากขี้ดิน มาสิไปทางใดบาดนี้ อ่ะไปตรงไปซะก่อน โอ้ย ไปซะก่อนตรงไปซะก่อน ปั่นจักรยานไปนำกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งเขามาชม ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามขอบคุณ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 พี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณที่เขามาเบิ่งคลิปเนาะจ้ะเนาะ นี่ละจ้ะ เดี๋ยวเขาไปนี่ นั่นฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ฮอดบ้านแล้วอ่ะ คลิปนี้ขอก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ